สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 7 เดือนธันวาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางจากปู่38นะคะ พี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยแนวทางของปู่นะคะ คลิปแรกนะคะ พี่น้องคะคลิปแรกชุดบนนะคะ แนวทางของปูนี่ ปูเราจับคู่ให้บ่ถือซื่อๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของปูนี่นะคะ ถ้าสิบอกอีหลีแล้วของปูแล้วเขาสามตัวโตดนะคะ พี่น้องคะหลักร้อยของปูนะคะเราให้มานะคะหลักร้อยมี8หลักสิบเป็น3หลักหน่วยมี4พี่น้องคะแต่ว่าปูเราบ่ได้จับคู่นี้ให้นะคะ ปูเราจับ05กับ06ให้แต่ว่าถ้าจับอีหลีแล้วชุดนี้ของปูแล้วเขา3ตัวโตดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแอดก็ได้ติดตามแนวทางของปู่38ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะแนวทางของปู่มื้อนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนะคะ
เจริญพร
ค่ะปู่ขน้อยเห็นปู่โทรมาไหมคะปู่คะ
โทรไปหา
ค่ะเอาอันบางนึงปู่หมานบ่คะปู่คะ
ฮะ
หมานบ่บางนึงหันค่ะปู่
โอ้อันใดลูกสาวตัวทั้งบนทั้งล่าง
อ้าวก็ดีแต่เพิ่นเอามาแต่ใส่ลูกสาวนะคะปู่
เลขลักอันล่างมันก็มา0กับ1เลขกันจนก็6กับ9เนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
มันก็ถึง6 1
อืมค่ะปู่
4กับที่3คนว่า4 4 3มันมายากเลยปู่เพิ่นบอก
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่43มันมาอย่างเนาะค่ะปู่
โอ้ยเสียดายแห้งอยู่
ค่ะ
เลขล่างนี่1กับ2เนี่ยบานเนี่ย
ล่างบัดนี้1กับ2ที่ค่ะปู่
1กับ2เอาไปใช้5 5กับ8
ไปใส่5กับ8ค่ะ
ว่าหันก็ตัว5กับ8นี่มา6กับ9
ค่ะ
ตัว1กับ2นั่นมา0กับ1ว่าหัน
ค่ะ
โอ้แม่นละมา0กับ1บัดนี้มา1กับ2วันนี้
ค่ะ
บ่ทันเปรียบเทียบดอกทุนเนี่ย
ค่ะปู่
เลขลักอัน5กับ8นี่ก็บ่ทันเปรียบเทียบมาหัน6กับ9
ค่ะ
ถึงนี้
ค่ะปู่บัดนี้ปู่จับคู่ให้ตัวใดค่ะปู่คะ
นั่นล่ะปู่จับคู่กับ 25 28
ค่ะ 2528สวัสดีค่ะปู่
สูตรลักทิพย์3ตัวล่างนั่นก็มาส้นมันมา125มันส้นออกน้ำกันก็ออกได้ออก2552
ค่ะปู่
อันออกน้ำกันหลายเที่ยแล้ว3ตัวนี่
ค่ะ
บาหันก็มามันมา6บาหัน
ค่ะปู่
บาท1 1 2 5งวดนี้มันส้น1มันส้น1กับ2
โอ้อันอีก
หามาน้ำกันที่กับออกใช่กันล่ะ5 2 2 5
โอ้อีกสูตรหนึ่งสามตัวนี่บางทีมันก็มาสองตัวติค่ะปู่
แม่นละอันบ่ทัดพิจารณาหรอกอัน2 2โอ้5 กับ8นี่
ค่ะ
อัน1กับ2กับบ่ทัดผิด
จ้า
นี่นะเลขบนนี่ก็ สูตรหนึ่งมา2ตัวสูตรหนึ่งมา3ตัวเล
ค่ะ
ขบน
ค่ะปู่
6 ตัว6ตัวมา3ตัว
หกตัวมาสามค่ะ
นั่น
นี่ตัวไหนนะครับปู่
ปูเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งกัน ปูมา3ตัว ใส่บุ ใช่บุ
ค่ะ
หาใจน้องไป
บ่เป็นหยังค่ะข้าน้อยทาได้นะคะปู่คะข้าน้อยบ่ได้ฟ้าวค่ะ
เลขสูตรหนึ่งเลขบนมาหลักหน่วยมันมา6กับ0
หลักหน่วย6กับ0บนค่ะปู่
นั่นแหละปูเอาใส่9 9 0 9 6
90 96ค่ะ
นั่นแหละใช่ละ
เอางวดนี้ 90 96ติค่ะปู่
นี่90กับ96เลขบน
ค่ะ แล้วอันหกตัวมาสามตัวเลยค่ะปู่
นี่เด้ครับนี่เด้บัดนี้นะ
ค่ะ
นี่สูตรอันสูตรตะเกามันนี่
ค่ะ
901467
ค่ะ
มา3ตัวบน
อันงวดนี้ติค่ะปู่
งวดนี้แหละ901467 901467 ผู้กระจับเอา901467ผู้จับเอา9096
901467 ค่ะ ค่ะ
ผู้มัก94เก่าแล้วผู้มักเก่า
ค่ะ
9096ผู้ถือว่า
โอ้ปู่จำให้สองคู่คือ90 96ติค่ะปู่
ล่องกับ94เท่านั้น
โอ้ตัวร่องนี้คือ94ค่ะปู่
นี่แต่งวดว่าหัน345 801มันออก843
โอ้ค่ะปู่
สูตรตะเก้าสูตร2 ปีเลยนี่
อืมค่ะ
สูตร2 ปีแล้วนี่
ค่ะ
งวดนี้ก็901467
ค่ะปู่
มาสามตัวบน
ค่ะ
หลักร้อยมันปูมัก0กับ1
หลักร้อย0กับ1ค่ะ
ปูมัก090 096
0 9 0 0 9 6ค่ะปู่
ปูมัก นั่นแหละปูมัก090ปูซื้อลอตเตอรี่เลย
ปู่ซื้อไว้ได้จักใบแล้วครับปู่คะ
หลายใบอยู่
อ๋อค่ะปู่
090ปูซื้อ90หรือวะเลขบน
จ้า
ที่ว่าลอตเตอรี่ปูซื้อ5225กับ28นี่แหละ
ค่ะปู่
บ่ผิดหรอกสูตรนี่ก็ได้
จ้า
สูตรลงหลักหน่วยบนนี่ก็6กับ0
ค่ะ
มาหันกับ3กับ7
โอ้หลักหน่วยบนนี่6กับ0ค่ะปู่
5ก้อนกับ1กับ5ออก2 1
ค่ะ
5ก้อนกับ0กับ4ออกที่4
ค่ะ
5ก้อนกับ8กับ2ออก6 2
ค่ะ
5กับ9ออก6 5 2 กับ6
ค่ะ
2กับ6ออก6 2
ค่ะ
2กับ6ออก0 6
ค่ะปู่
3กับ7ออก6 7นี่แหละนะหลักร้อยงวดนี่ก็0กับ6
เออค่ะปู่
โอ้ 6กับ0งวดนี่หลักหน่วยบน
จ้า ค่ะปู่
นี่แหละ
ปู่ฝันดีป่ะคะปู่คะ
นะ
ฝันดีป่ะคะ
ปูฝันดีเลย ฝันดีอยู่
<laughs> ฝันว่าจังไดคะปู่คะ
ปู ว่าจะถือ90นี่แหละ90เด้อปูมักเด้อ
โอ้ปู่มา90นะคะปู่คะ
คนซื้อหลายบ่หัน90มันออกงวดนี้ล่ะ
เนี่ยมันสิมาลอยออกงวดนี้เนาะปู่เนาะ
ออกงวดนี้ล่ะ
ค่ะปู่
0 090
ค่ะ
นั่นล่ะไม่จนนั่นล่ะ
จ้าปู่โอ้ยให้เขาหน่อยมีโศกเลยเด้อเขาหน่อยอย่าไปกราบปู่นี่ค่ะปู่ ค่ะ
ปูเสียดายอยู่ถือลูกสาวแล้วหันเทิงบนทั้งล่างแล้ว
ค่ะปู่
มันจับเบา
โอ้ลูกสาวนี่ก็เก่งบ่หยอกนะคะปู่
โอ้มันแน่นอนอยู่ที่มันเห็นมันถือเด็ก
ค่ะ
ประหัดเอาไปลงเรื่อย
ปู่สำบายดีเนาะค่ะปู่
สำบายดีหรอกปูบ่เป็นหยังเสียหรอก
เออปู่แข็งแรงค่ะปู่คะ จ้าจ้าให้มีการมาแล้วค่ะหน่อยสิไปกราบปู่นะคะ
ปูบ่เป็นหยังเสียหรอกปู
ค่ะปู่
ปูบ่เป็นหยังเสียหรอก
จ้า จ้า
เอาโชคดีเด้อโชคดีเจริญพร
ค่ะค่ะ ขอบคุณปู่หลายๆค่ะจ้ากราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะแนวทางจากปู่38นะคะพี่น้องคะชุดบนนะคะ6โตมา3โตค่ะมี901 467ค่ะหน่วยบนมี6กับ0นะคะหลักร้อยมี0กับ1เมื่อนี้ปู่เราจับคู่ให้นะคะ090 096 90 96 94ค่ะปู่เราเน้น090กับ90นะคะพี่น้องคะปานีล่างค่ะล่างวิ่ง1กับ2นะคะตัวประกบมี5กับ8นะคะปู่จับคู่ให้2 5กับ28นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากปู่38ค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของปู่นะคะสำหรับปู่เราก็หยิบไว้หลายแล้วนะคะสำหรับลอตเตอรี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่38ค่ะ เอาในคลิปนี้ช่วงบ่ายนี้แนวทางของปู่38ทั้งเบิดทั้งมวลกับมีเพียงส่ำนี้นะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ